สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอ โครงงานเรื่องการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแผ่นรองกันมดที่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยอบเชยและยูคาลิปตัสในอัตราส่วนต่างๆ ที่มาและความสำคัญนะคะ มดเป็นปัญหาที่ทำให้มนุษย์เกิดความรำคาญ จึงได้มีการนำสารเคมีเข้ามาใช้ในการกำจัดมด ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายได้ เมื่อใช้ไปในระยะเวลาที่ต่อเนื่อง จะทำให้เกิดการสะสมของสารเคมีในร่างกาย จนเกิดโรคตามมาภายหลัง กลุ่มของข้าพเจ้าจึงทดลองคิดวิธีการไล่มดในวิธีที่มีประสิทธิภาพ และไม่มีผลอันตรายต่อสุขภาพ และได้ทำการศึกษาหาข้อมูลว่ามีอะไรบ้างที่สามารถนำมาทดแทนสารเคมีในผลิตภัณฑ์ได้ จึงค้นพบว่าน้ำมันหอมระเหยจากใบยูคาลิปตัสและอบเชย มีประสิทธิภาพในการไล่มดได้ และเนื่องด้วยปัญหาราคาน้ำยางพาราที่ตกต่ำ กลุ่มของข้าพเจ้าจึงได้เลือกใช้ยางพาราเพื่อเป็นส่วนผสมในการนำมาขึ้นรูปแผ่นรองกันมด ที่ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สะดวกต่อการใช้งาน ไม่ทำให้ปนเปื้อนตามวัสดุต่างๆ และไม่ปนเปื้อนในอาหารค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อผลิตแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสและอบเชย สอง เพื่อหาประสิทธิภาพของการกันมดจากอัตราส่วนต่างๆ ระหว่างน้ำมันหอมระเหยทั้งสองชนิด สมมติฐาน แผ่นรองกันมดที่ผลิตจากน้ำยางพาราที่มีส่วนผสมจากน้ำมันหอมระเหยของอบเชยและยูคาลิปตัส มีประสิทธิภาพในการกันมดที่แตกต่างกัน ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น แผ่นรองกันมดที่มีส่วนผสมจากน้ำมันหอมระเหยของอบเชยและยูคาลิปตัสในอัตราส่วนต่างๆ ตัวแปรตามแผ่นรองกันมดที่สามารถกันมดได้ ตัวแปรควบคุม หนึ่ง ระยะเวลาในการทดสอบประสิทธิภาพ สอง รูปทรงของแผ่นรองกันมด สาม อาหาร สี่ บริเวณที่ใช้ในการทดสอบ ห้า ชนิดของน้ำยาค่ะ
ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง สิ่งที่ศึกษา น้ำมันหอมระเหยจากยูคาลิปตัสและอบเชยในการไล่มด พฤติกรรมของมด สอง สถานที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย สาม ระยะเวลาในการศึกษาค้นคว้า สอง เดือน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถผลิตแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยจากพืชทั้งสองชนิดที่สามารถกันมดไม่ให้มารบกวนได้ วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง การขึ้นขึ้นรูปชุดควบคุม หนึ่ง นำน้ำยางพาราใส่ลงในแม่พิมพ์ สอง ทิ้งไว้ให้แห้งเป็นเวลา การขึ้นรูปชุดทดลอง ชุดทดลอง ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับอบเชย หนึ่ง ผสมน้ำมันหอมระเหยอบเชย สองมิลลิลิตร กับน้ำยางพารา สามสิบแปดมิลลิลิตร นำใส่ลงแม่พิมพ์ ทิ้งไว้ให้แห้งเป็นเวลา สอง วัน ทำชุดทดลอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยูคาลิปตัสเช่นเดียวกัน ชุดทดลอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของอบเชย น้ำมันหอมระเหยอบเชย สี่มิลลิลิตร กับน้ำยางพารา สามสิบหกมิลลิลิตร สอง นำใส่ลงในแม่พิมพ์ จากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งเป็นเวลา สอง วัน ทำเช่นเดียวชุดทดลอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูคาลิปตัส ทำเช่นเดียวกันกับชุดทดลอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของอบเชย ชุดทดลอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอบเชย หนึ่ง นำน้ำมันหอมระเหยอบเชย หกมิลลิลิตร กับน้ำยางพารา สามสิบสี่มิลลิลิตร นำใส่ลงในแม่พิมพ์ ทิ้งไว้ให้แห้งเป็นเวลา สองถึงสาม วัน ชุดทดลอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยูคาลิปตัส ทำเช่นเดียวกันกับชุดทดลอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอบเชย การทดสอบประสิทธิภาพ หนึ่ง วางอาหารลงบนแผ่นรองกันมด สอง นำแผ่นรองกันมดจากน้ำมันน้ำมันหอมระเหยอบเชยและยูคาลิปตัสที่มีอาหารล่อมาวางข้างแผ่นยางพาราทั้งสองฝั่ง ขนานกับแนวทางเดินมด ทำเช่นเดียวกันเป็นจำนวน สาม ชุด จากนั้นนำกล่องกระดาษมาปิดไว้ สูตรในการคำนวณหาประสิทธิภาพในการกันมดของแผ่นรองกันมด ร้อยละประสิทธิภาพแผ่นรองกันมดที่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยจากอบเชย เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ ค่าเฉลี่ยของอบเชยคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หารด้วยค่าเฉลี่ยของยางพารา ร้อยละร้อยละประสิทธิภาพแผ่นรองกันมดที่มีส่วนผสมจากน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัส เท่ากับ ร้อย ลบค่าเฉลี่ยของยูคาลิปตัสคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หารด้วยค่าเฉลี่ยของยางพารา และนี่คือแผนภูมิแท่งแสดงการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการกันมดของแผ่นรองกันจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยและแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสในระยะเวลา เจ็ด วันค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสรุปผลการทดลองและอภิปรายการดำเนินการค่ะ การดำเนินการและการทดสอบประสิทธิภาพนะคะ แผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสและแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยมีประสิทธิภาพต่อการกันมดในระยะเวลาการทดสอบ แปด ชั่วโมง เป็นเวลา เจ็ด วัน โดยเมื่อร้อยละในการไล่มดของแผ่นรองกันมดแต่ละชนิดมีร้อยละความเข้มข้นที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยแรงขึ้นและติดทนนานมากขึ้น จึงทำให้ประสิทธิภาพในการไล่มดเพิ่มขึ้นตาม โดยอัตราส่วนความเข้มข้นที่ดีที่สุดของน้ำมันหอมระเหยแต่ละชนิดคือ อัตราส่วนความเข้มข้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพการกันมดจากน้ำมันหอมระเหยทั้งสองชนิด แผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยที่อัตราส่วนความเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ มีประสิทธิภาพในการกันมดได้ดีที่สุด รองลงมาเป็นแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยที่อัตราส่วนความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสที่อัตราส่วนความเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ ซึ่งจากผลการทดสอบประสิทธิภาพสามารถสรุปได้ว่าแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยให้ประสิทธิภาพในการกันมดได้ดีกว่าแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัส เนื่องจากแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยมีกลิ่นที่ติดทนนานมากกว่า เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยจากอบเชยมีความหนืดและระเหยได้ช้ากว่า จากการศึกษาพบว่าน้ำมันหอมระเหยอบเชยพบสารประกอบสำคัญที่มีผลต่อการไล่มด ช่วยให้อบเชยมีกลิ่น และเป็นฟีนิลโพรพานอยด์ที่สังเคราะห์ขึ้นตามธรรมชาติ คือซินนามันดีไฮด์และเนื่องจากของเหลวที่เกิดขึ้นในเปลือกของอบเชย ต้นไม้และสายพันธุ์อื่น อื่น ๆ ของสกุลซินนามอนมัมมีความหนืด และแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยที่ระดับความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ประสิทธิภาพในการไล่มดไม่แตกต่างกัน ดังผลการทดสอบประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งผลการศึกษาดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าแผ่นรองกันมดจากน้ำมันหอมระเหยอบเชยที่ความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความคุ้มทุนมากที่สุด และให้ประสิทธิภาพในการไล่มดที่สูง ข้อเสนอแนะค่ะ หนึ่ง ควรเพิ่มชนิดของชุดอาหารในการทดสอบ สอง ควรทดสอบในหลาย ๆ บริเวณ สาม ควรใช้การทดสอบโดยกำหนดจำนวนประชากรประชากรมดที่แน่ชัด และใช้การทดสอบประสิทธิภาพแบบวัดการเข้าใกล้รัศมีของแผ่นยางของมดค่ะ